อันนี้คือแพข้ามฟากของเรา จากเมืองอะไรไม่รู้มาสู่เมืองโขงเป็นอำเภอ แขวงจำปาสักตรงนี้ใกล้จะถึงเขตเขมรแล้ว ตรงนี้เรียกว่ามหานทีสี่พันดอน คือมีเกาะต่างๆ น้อยใหญ่ สี่พัน เกาะ เกาะนี้เป็นเกาะใหญ่เนี่ยเป็นที่ตั้งของเมืองโขงเป็นอำเภอเมืองโขงหรือ don khong มี มีท่าแพที่นี่ที่นี่เรียกว่าบักนะไม่เรียกว่าแพเรียกว่าบัก มีนักท่องเที่ยวฝรั่งมาหลายคนเนี่ยฝรั่งในรถก็มี ออกจาก ออกจากช่องเม็กเกือบสองร้อยกิโลประมาณนั้นเขาว่างั้น ดูรถเขาไม่ธรรมดาลาวยุคใหม่เจริญแล้ว นี่ มาตรงนี้เป็นมีร้านอาหาร อยู่ ตรงนี้ เสาโทรศัพท์ โตโยต้าปราโด มีรถลาว ตรงนี้ใกล้จะสุดเขตประเทศลาวและเหลืออีกหน่อยเดี๋ยวก็จะเข้าเขตเขมรจำปาสัก ตรงนี้เราเป็นที่ตั้งของเรียกว่ามหานทีสี่พันดอนมีเกาะน้อยเกาะใหญ่เยอะมาก